คนที่ผนึกส่งนะ
อันนี้เค นี่เป็นยาบ้า อันนี้ยาบ้า
ลองได้เหนือสิพี่กันนะ
ลองมาได้
หน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจภูธรภาค 5 เชียงราย กองกำลังผาเมือง แถลงข่าวเกี่ยวกับการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญ ในวันนี้นะครับ
31 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ เราได้เข้าติดตามกระบวนการกลุ่ม แล้วก็สำหรับผู้ขับขี่เนี่ยได้ใช้ความมืดแล้วก็หลบหนีไปนะฮะแต่เราสามารถ พิสูจน์ทราบได้แล้วคนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะนำไปสู่การออกหมายจับและติดตามจับกลุ่มนะ
ในพื้นที่ แม่อายแม่ฟ้าหลวง แล้วก็ทางแม่สาย ซึ่งทั้ง3พื้นที่ในปัจจุบันเนี่ยเรามีการสกรีน ชายแดนอย่างแน่นหนา เขาก็เลยแจ้งว่าถ้าหากว่าเข้าทางนี้ไม่ได้ก็อาจจะไปทาง แถวเชียงของนะ
ทางฝ่ายปกครองนะครับ ในช่วงนี้ก็ดำเนินการสร้างความเข้มแข็งกับหมู่บ้านตามแนวชายแดนนะครับ
แม่จันแม่พะหลวงแม่สายเริ่มน้อยลง แต่มีการเบี่ยงเข้าไปที่ฝางรวมถึง แม่สายปลายเชียงแสนเชียงของเวียงแก่นตรงนี้มากขึ้นโดยกลุ่มชนเผ่าก็ยังมีความเกี่ยวข้องอยู่ ซึ่ง ถ้าเราดูจากยาเสพติดที่เราตรวจยึดได้เห็นว่าคีตามีนหรือยาเคเนี่ย ที่ผ่านมาก็ยังมีการแพร่ระบาดในพื้นที่ภาคกลางของไทยอยู่นะครับเชื่อว่าเคตามีนที่ตรวจยึดได้เนี่ย ถูกลักลอบนำมาจากพื้นที่ตอนเหนือของประเทศเพื่อนบ้านโดยกลุ่มชนเผ่านะครับ
ผู้กระทำความผิดได้แต่สามารถสืบสวนขยายผลจนทราบผู้กระทำความผิดชัดเจนและศาลได้อนุมัติหมายจับไว้แล้ว จำนวน2รายนะครับ ครับ 999เป็นมาจากกลุ่มไหนเนี่ยทางปปส.ก็มีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ
ยีแล้วเป็นสีอะไร
ม่วง ม่วงระบุว่าเป็นอะไรอ่ะ เคตามีน
แล้วเป็นยาบ้าสีอะไรน้ำตาล
ออก
ส้ม น้ำตาล
ครับ
พอให้ข้อมูลได้ไหมว่าไอ้เคตามีนเนี่ยถ้ามัน มูลค่า มัน ยังไงครับ
ประมาณเท่าไหร่กิโลเท่าไหร่ตอนนี้
ราคาสูงกว่าไอซ์ประมาณเป็นกลุ่มมีตังไฮโซนะครับ ซึ่งเขาจะ วิธีการจำหน่ายนะครับเขาจะแบ่งจำหน่ายเป้าหมายอย่าง
ก็จะใช้ในกลุ่ม
แล้วก็อีกประการหนึ่งคือ ในการตรวจที่ผ่านมาเราตรวจเม็ดเป็นหลักตรวจปัสสาวะตรวจเม็ดเป็นหลัก แล้วก็การตรวจเกล็ดเรายังไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเสพเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจ